ฮ้อนจนสำตะอยู่ในเตา
สบายดีพี่น้อง
ถ้าจ่อยสิไปใช้
ไปบุญสิสว่างพี่น้องเอ้ยไปแห่พระเวทเนาะ กับสามารถสามารถไปก่อนพี่น้องเอ้ย คือแดดแต่ว่าป้าเนาะ แดดจุ่มหัวสิแตกพี่น้องเอ้ย
แดดจะสำเตา
แม่น แดด
โอ้โห้คำนาครับ
โอ
นี่นี่ฮ้อนต่างปีกาย ฮ้อนต่างกว่ากูปี
ใช้น้ำ หมู่บ้านห่างกันแดดและหมู่บ้านนี่
โอ้ทางมาฮ้อนแค่นี้เฮ้ย
ไปทางลัดพี่น้องเอ้ยทางไหนนะ
แดดเป็นผิดได้นี่นะ
เออ
คนบ่ไหวกับไข่
ขายน้ำ โอ้หนทางจะเป็นห้อง สังเกตหนทางพี่น้องเอ้ย
ถ้าซาจ่อยลง คันหน้าซะบ่นี่เนาะ
เป็นคันนาบ่
ให้ประมาเอาไปหอดใส่แหละ
โอ้ก็ไผ่มา
เบิ่งเบิ่งนี่ขั้นนี่ พูด
โอ้โหเนาะ จันพอได้จันห้อง
ก็บอกเอฟซีแล้วตัวสิไปใส่
บอกแล้วไปแห่พระเวทพี่น้องอยู่บ้านที่สว่างเนาะ
ไปส่งซอง
เออไปส่งซองไปหาถึกซองพี่น้องซองหังกระใส่บัวลายดอก แต่แต่มูอยากทานเนาะ มาคือว่า เออ ใครมันล้มให้ หมู่ว่าอย่างว่าหือแต่หือแต่นอนก็โอ้ย
ไปส่งซองอยู่บ้านใด
ไฟที่สว่าง มันเที่ยงแล้วบ่เห็น
ไปใส่เบิดทำไมเงียบเงียบ
ไปใช้เบิดเนาะ
โอ้ เข้ามาบ้านบ่
มันยาย ไปเด้อไปเด้อไปให้ไปเด้อ ไปไปยายไป พักนั่งกองกันอยู่
ท่านแห่ แห่กับบ่ เป็นตาอยู่บ่หอดตา
เดี๋ยวมองแห่ให้ในกบกนี่นี่ ว้าคือลม
อืมแดดก็มาหอดแท้เลยเฮ้ย
ใช่ไหม มันไม่ลมเลยไอ้แดดสื่อๆได้เลย
จุดสามเตาอ่าโถอาโถอาโถ
ฟ้าทาง
โอ้
ใช่ แดดแดดโอ้ว่าขึ้นหลอดใช่ไหม โอ้ยเขาของข้าของขายของโบราณว่า
บ่มีหยังเนาะ
อืมเอามันพุ่งซับ
มีหยังงาน
ลายกว่า
มีหยังงานเลย
แม่ งานเนาะ ของค้าของขายกับโบราณนะ
อยากกินแต่น้ำแข็งใส่ เย้ไปขายทางไหนบ่
ทางนะ ของค้าของขายก็สิบลาย ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็สิเด้อ แหวเข้าวัด แหวพระเจ้าสิเชิญเข้าวัดพี่น้องเอ้ย
หืม
ฮะ
โอบนาใหญ่กว่า คืออยู่เตา แดดอีหลีเอาเหรอ
อากาศร้อน
สบายดีสตาร์ทละบ่อย
โคตร เนาะ
สบายดีนะคะ
มาถึงแล้วพี่น้อง
ค่ะ ฮ้อนฮ้อนแหมแคน
อืม
สาวจอย สาวแพงใส่เสื้อแขนยาวประเมาบ่ได้ใส่
ใช่ที่แหมแคนอันนี้พี่
ทานเขาแล้วไปทีเรียบร้อยนะพี่น้อง สาวแพงกับสาวจ่อยไปส่งซองเฮ้ยใส่ซองนะ ไปเอาไปส่ง
ไม่ทราบเลย
ตกลงสิไปหรือบ่ไป
นั่งขา
ไป
ไปเถอะ
คนเนี่ยบ่ค่อยหลายปานใดมันฮ้อน เออเฮ้ยเฮ้ยทอดทอด ห่อนแห้งพี่น้องมาสั่งน้ำแข็งใสกิน
สามารถเอาสีหยัง
เอาสียังเฮ้ย
สีอะไรก็ได้
เบิ้งหาเงินนะเอาสามใบกันกับพ่อเออนี่นี่พอแล้ว
สีหยังก็ได้
เออสีก็ได้ คือหนตาผมว่า
สำหรับหกพันกับสองพัน
นี่มีกระแลมในตู้นะเฮ้ยไอศครีม ก็อยากเบิ่งบ่ รอคิว เด็กๆมารอคิว โอ้คันฮาบ่มาคันฮาบ่มาซื้อคือสิบ่บ่มีวะ <laughs> ไปใจเอาไหม
ซื้อมากับพี่น้อง
<laughs> อร่อยไหมคะ สดชื่น
เยอะเลยแซ่บ
แซ่บ ถึงเวลาสิแห่ออกไปเอาพระเวท บุญพระเวทพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมแต่ว่าสาวแพงสิบ่ไปดอก ร่างกาย ร่างกายไม่ ร่างกายไม่รับ กับอากาศ สีศอกเลย สิบ่ได้ไปดอก ป้าสร้างนะเอ้ย สร้างสร้าง เอาสร้างขึ้นรถเอามาขึ้นรถไปแล้วพอ ทำเอา
เอาเขาไปยืนยังไงนะ
หาบกระบุงกระตา เอานี่เอาสาวมาหีบนี่
สบายเด้อ
ตาแพงบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแล้วคือสิบ่ไหว บุญผะเหวดจัดเป็นครั้งเทื่อที่สองปีแล้วเนี่ยก็จัดปีนี้ก็จัดเนาะ ห้ามสั่งห้างมาพี่น้อง กลับมาบ้านเลยพี่น้องเอ้ยไปเอาบุญเอาศีลกับบ่แล้ว ฮ้อน สี่สิบเอ็ดองศาเจ้าสิเจ้าสิศอก ขับรถมานะแดดใหม่หนานะวูดวูดจะคือเขาเต้านี่แหละ เหลือแต่ปลาเมากับสาวจอย ร่างกายแข็งแรง ปลาเมากับบ่อยากไหวปานใดแต่ว่าเราก็บืนไป สาวแพงนี่บืนบ่ได้ดอก ความดันเนาะไขมันบ่ไหวดอก กลับมา ซื้อ ของอยู่ของกินมาสู่ลูกสู่ผัวเนาะซื้อปิ้งไก่บ้านปิ้งหนึ่งพี่น้องนี่เด้ ปิ้งไก่บ้านปิ้งหนึ่งแล้วก็อันนี้ไข่ลูก ไข่ลูกสามหน่วยแล้วก็ทอดมัน คิดฮอดลูกฮอดผัวจ้อยจ้อย น้องบอสกับบ่สบายก็เลยคิดฮอดเนี่ย มาแล้วมางุ่มเบิ่งคิงโอ้เย็นจ้อยจ้อย ป้าเอายาให้กินบ่ลูกวะ มันฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยทนบ่ไหว บ่ได้ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่นี่ก็ยังเป็นคือกัน โหนเคยเฒ่ากะ <laughs> ปลากระต้อยมีแต่ยันนะมีแต่กระดูกแล้วผู้พอ กังย่างกังย่าง กระดูกสันหลังเจ้าคือออกบ่สองขางเลย โอเคขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีเราชมคลิปหน้า